สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ ในชั่วโมงนี้เราจะเรียนนะครับวิธีการหาหอรม โดยวิธีหาตัวประกอบนะครับเรามีความรู้เรื่องการหาตัวประกอบมาแล้วนะครับว่าเราจะ หาตัวประกอบได้อย่างไรนะครับก็คือนำจำนวนนับนะครับไปหารนะครับจำนวนนั้นตั้งแต่เริ่มตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบไปเรื่อยๆเพื่อไปหารจะได้รู้ว่าตัวประกอบของจำนวนนั้นมีกี่จำนวนนะครับอ่าใน ชั้นป หก เนี่ยนักเรียนจะต้องหาหอรม นะครับที่นะครับมีจำนวนนะครับไม่เกินสามจำนวนนะครับครูจะเริ่มนะครับสอนนักเรียนโดยใช้วิธีการหาตัวประกอบนะครับแต่วิธีการหาตัวประกอบเนี่ยนะครับจริงๆมันก็เป็นวิธีการหนึ่งนะครับที่ที่สามารถหาหอรมได้ แต่มันเหมาะกับตัวเลขที่มีจำนวนไม่มากนะครับแต่ถ้าจำนวนมากๆเนี่ยนักเรียนก็จะเจอปัญหานะครับอ่าแล้วลองลองมาใช้วิธีนี้ดูนะครับจริงๆมีสามวิธีนะครับครูได้กล่าวไปแล้วในข้างต้นนะครับเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างสัก สามตัวอย่างนะครับเพื่อให้เป็นแนวทางในการหาหอรมโดยวิธีการหาตัวประกอบนะครับอ่า เรามาหาหอรมของจำนวนต่อไปนี้กันครับตัวอย่างที่หนึ่ง อ่านะครับ เราจะมาหาหอรมของสิบและสิบห้าซึ่งเป็นจำนวนไม่เยอะนะครับซึ่งเป็นจำนวนไม่เยอะแต่จริงๆเนี่ยนะครับถ้านักเรียนเข้าใจความหมายคำว่าหอรมนักเรียนก็หาได้ละ นะครับอ่าอย่างเช่นคำว่าหอรมเนี่ยหมายถึงอะไร จำนวนที่มากที่สุดที่หารสิบและห้าลงตัวอันนี้คุณจะแปลความหมายให้ฟังนะครับถ้าเขาเขียนมาเงี้ยเขาบอกว่าหาหอรมของห้าและสิบมันหมายถึงจำนวนที่มากที่สุด ที่หารสิบและสิบห้าได้ ลงตัว จำนวนอะไรครับตัวเลขอะไรที่มากที่สุดที่หารสิบและสิบห้าได้ลงตัว นักเรียนลองคิดสิครับว่าเลขอะไร เลขสองได้ไหม เลขสองหารสิบได้แต่หารสิบห้าได้ไหมครับไม่ได้แสดงว่าสองไม่ใช่ อ่าเลขสามได้ไหม สามหารสิบห้าได้แต่ถ้าสามหารสิบได้ไหมไม่ได้ เลขอะไรนะ เลขอะไรที่หารได้ทั้งสิบและสิบห้าแล้วเป็นจำนวนที่มากที่สุดก็คือเลขห้านั่นเองแสดงว่าข้อนี้ตอบแล้ว จำนวนที่มากที่สุดที่หารได้ทั้งสิบและสิบห้าก็คือเลขอะไรครับห้านั่นเองครับเห็นไหมครับถ้านักเรียนรู้ความหมายของมันนะไม่ใช่เรื่องยากเลย ครับแต่ตอนนี้ครูจะใช้วิธีการหาตัวประกอบในการหาคำตอบข้อนี้เราจะหายังไงมาดูครับ วิธีทำอะ วิธีทำก็คือ นะครับ จำนวน ที่หาร สิบ ลงตัว คือ อ่านะครับ คุ้นๆไหมครับคำพูดนี้ก็คือจำนวนที่หารสิบลงตัวก็คืออะไรนั่นเองตัวประกอบของสิบครับ จำนวนที่หารสิบลงตัวมีอะไรบ้าง ก็มีหนึ่ง ใช่ไหม ครับแล้วก็อะไรครับหนึ่งสองหารลงตัวไหมก็มีสอง สามได้ไหม สามไม่ได้ สี่ได้ไหมสี่ไม่ได้ห้าได้ไหมครับห้าได้
ได้ได้ได้
หกได้ไหมไม่ได้เจ็ดไม่ได้แปดไม่ได้เก้าไม่ได้ต่อไปก็คือเลขอะไรครับสิบนั่นเอง จำนวนที่หารสิบลงตัวมีหนึ่งสองห้าแล้วก็สิบไอ้หนึ่งสองห้าสิบเป็นตัวประกอบของอะไรนั่นเองครับเป็นตัวประกอบของสิบครับ ต่อไปครับ จำนวนที่หาร ครับสิบห้า ลงตัว คือ จำนวนที่หารสิบห้าลงตัวคืออะไร ดูว่า หนึ่ง หนึ่งนี่หารทุกจำนวนได้ลงตัวแน่นอน สองได้ไหมไม่ได้สามได้ไหมครับสามได้ครับ สามแล้วก็มีอะไรครับสามห้าสิบห้าก็มีห้าด้วย หมดเลยครับมีแล้วหมดแล้วครับต่อไปก็เหลือแค่แล้วสิบห้าตัวเดียวหมดแล้ว ก็มีหนึ่งสามห้าแล้วก็สิบห้าต่อไปครับ ตัวหารร่วมก่อนนะครับ เราก็ใช้คำว่า จำนวน ที่หาร สิบ และสิบห้าลงตัว อ่าจำนวนที่หารสิบและสิบห้าลงตัวเนี่ย มีอะไรบ้างเราก็มาดูฮะ หนึ่ง ใช่ไหมใช่เพราะว่าหนึ่งหารสิบได้หนึ่งหารสิบห้าได้เพราะฉะนั้น จำนวนที่หารสิบและสิบห้าลงตัวก็คือ เลขหนึ่ง อันนี้เราหารร่วมแล้วนะครับต่อไปครับ มีอะไรอีกที่มันซ้ำเหมือนกันก็มีหนึ่งกับอะไรครับห้า หมดแล้วเหลือหมดแล้วจำนวนที่หารสิบแล้วก็สิบห้าลงตัวก็คือหนึ่งกับห้านั่นเองนะครับสองจำนวน อันนี้เราได้หอรอละก็คือหารร่วม นะจำนวนที่หารสิบและสิบห้าลงตัวเราได้หอรอละแต่เรายังไม่ได้มอมอคือมากก็คือจำนวนที่มากครับเพราะฉะนั้น เราต่อไปครับจำนวน ที่ มาก ที่สุด ที่หาร สิบ และ สิบห้าลงตัว อ่าต่อไปลองดูครับ จำนวนที่มากที่สุดที่หารสิบและสิบห้าลงตัวคือเลขอะไรแล้วก็มาดูตรงนี้ฮะ มันมีหนึ่งกับห้าตัวที่มากที่สุดคือเลขอะไรฮะ ก็คือเลขห้านั่นเองเพราะฉะนั้นเราตอบนะจำนวนที่มากที่สุดที่หารสิบและสิบห้าลงตัวก็คือ เลขห้านั่นเองเพราะฉะนั้นเราตอบได้แล้วครับตอบ นะครับดังนั้น นะครับดังนั้นนะครับดังนั้นหอ รอมอของ สิบและ สิบห้าคือ นะครับ หอรมอของสิบและสิบห้าคือเลขห้านั่นเองนะครับตอบได้แล้วนะครับ ตอบครับ ดังนั้นหอรมอของสิบและสิบห้าก็คือห้านั่นเองก็แสดงว่าจำนวนที่มากที่สุดที่หารได้ทั้งสิบและสิบห้าก็คือห้านั่นเองตัวอย่างต่อไปครับอันนี้ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ นี่คุณจะแนะนำทั้งหมดสามตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างที่สองครับตัวอย่างที่สองครับ ตอนนี้จะเพิ่มจำนวนให้มันมากขึ้นมาหน่อย นะครับจะเพิ่มจำนวนให้มากขึ้นมาหน่อยสักเอาสักสามจำนวนนะครับเอาสักสามจำนวน นะครับ หา หอรม
หยุด
ของ
จับตามจับกุมซะ
หก สิบสองและ ยี่สิบสี่ อ่าตอนนี้เรามาแปลความหมายกันครับแปลความหมายก็คือ ตัวเลขอะไรที่มากที่สุดที่มันหารได้ทั้งหก สิบสองและก็ยี่สิบสี่ เลขอะไรบ้างมาแน่ๆคือเลขแล้วเลขหนึ่ง เลขหนึ่งได้ไหมได้หมดเลยหนึ่งหารหกก็ได้หนึ่งหารสิบสองก็ได้หนึ่งหารยี่สิบสี่ก็ได้เลขสองได้ไหม สองหารหกได้สองหารสิบสองได้สองหารยี่สิบสี่ได้แสดงว่าถ้าเป็นหอรมอระหว่างหนึ่งกับสองก็ต้องเป็นสองละเพราะสองมากกว่าหนึ่ง สามได้ไหม สามหารหกได้สามหารสิบสองได้สามหารยี่สิบสี่ได้อ่ะแสดงว่าไม่ใช่สองละถ้าเป็นมากที่สุดก็ต้องเป็นอะไรเป็นสามต่อไปลองดูอีกสิมีอะไรอีกสี่ได้ไหม สี่หารสิบสองก็ยี่สิบสี่ได้แต่หารหกไม่ได้เพราะฉะนั้นสี่ไม่ใช่ ห้าได้ไหมครับ ห้าไม่ได้เลยหกได้ไหมครับ หกหารหกได้หารสิบสองได้หารยี่สิบสี่ได้ เจ็ดได้ไหมไม่ได้แสดงว่าจำนวนที่มากที่สุดคือเลขอะไร เลขอะไรฮะจำนวนที่มากที่สุดที่หารหก สิบสองแล้วก็ยี่สิบสี่ได้ลงตัวก็คือเลขหกนั่นเองแสดงว่าข้อนี้ตอบแล้ว หอรมอของมันคือหกนั่นเองนะครับก็คือจำนวนที่มากที่สุดที่หารได้ทั้งหก สิบสองและยี่สิบสี่ก็คือ หกนั่นเองต่อไปครับเรามาพิสูจน์กันโดยใช้วิธีของการหาตัวประกอบครับ จำนวนที่หาร นะครับหกลงตัว คือ นะจำนวนที่หารหกลงตัวคือก็คือตัวประกอบของหกแหละตัวประกอบของหกคืออย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าใช้ภาษาอย่างนี้นักเรียนจะเข้าใจได้ง่ายกว่า จำนวนที่หารหกลงตัวก็มีตั้งแต่หนึ่ง สอง สามแล้วก็หกมีหนึ่งมีสองมีสามแล้วก็มีหกที่หารหกลงตัว ต่อไปครับ จำนวน ที่หาร ครับสิบสองลงตัว คือ จำนวนที่หารสิบสองลงตัวคือมีอะไรบ้างครับมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ถูกไหมฮะ สี่แล้วก็มีอะไรฮะมีหก แล้วก็มีอะไรครับ แล้วก็มีสิบสอง ทำไมว่านักเรียนบอกว่าครูหาเร็วจังนะครับนักเรียนก็ฝึกหามาแล้วต้องหลายหน้านะครับโดยให้ทำการบ้านนักเรียนก็ต้องคล่องแล้วหนึ่งสองสองก็จะคู่กับอะไรครับหกสามก็คู่กับสี่มันก็จะชนพอดีเพราะฉะนั้นมันจะมีหนึ่งสองสามสี่หกแล้วก็สิบสองที่หารสิบสองลงตัวต่อไปครับ จำนวน ที่หาร ยี่สิบสี่ลงตัว คือ จำนวนที่หารยี่สิบสี่ลงตัวคืออะไรบ้างมีหนึ่งแน่ๆครับมาแล้วแล้วก็อะไรฮะสองสามได้ไหม สามอะไรได้ยี่สิบสี่ติ๊กตอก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 สามอะไรได้ยี่สิบสี่สามแปดเพราะฉะนั้นสามใช่ไหมครับสามก็ใช่ สี่ได้ไหม สี่อะไรได้ยี่สิบสี่สี่หกอ่ะสี่ก็ใช่ ถูกต้องไหมฮะห้าได้ไหมไม่ได้ต่อไปหกแสดงว่าชนละ สี่หกยี่สิบสี่ สามอะไรได้ยี่สิบสี่สามแปดยี่สิบสี่ สองอะไรได้ยี่สิบสี่สองสิบ สองเป็นยี่สิบสี่ หนึ่งอะไรได้ยี่สิบสี่ก็คือหนึ่งกับอะไรครับหนึ่งยี่สิบสี่นั่นเอง เพราะฉะนั้นจำนวนที่หารจำนวนที่หารยี่สิบสี่ลงตัวก็คือหนึ่งสองสามสี่หกแปดสิบสองแล้วก็ยี่สิบสี่นะครับหลายจำนวนเลย ตอนนี้เรามาดูครับ จำนวนที่ หาร หาอะไรมั่งหก สิบสอง และ ยี่สิบสี่ ลงตัว คือ อ่านักเรียนมาดูว่าจำนวนที่หารหก สิบสองและยี่สิบสี่ลงตัวก็คือ ก็คือจำนวนที่หารได้หมดเลยเราก็มาดูว่ามีอะไรแน่ๆที่เหมือนกันครูขออนุญาตวงนะครับนักเรียนจะได้เห็นชัดๆนะครับ มีหนึ่งเหมือนกันนะครับ ต่อไปอะไรครับ วงต่อไปฮะมีอะไรฮะมีสองครับ ต่อไปมีอะไรครับ เลขที่มันเหมือนกันมี สามครับโอ้มีหลายจำนวนเลยนะครับที่หารได้ทั้งหก สิบสองแล้วก็ยี่สิบสี่นะครับต่อไปสี่ สี่นั้นหารสิบสองและยี่สิบสี่ได้ตามที่ครูกล่าวไปข้างต้นแต่หารหกไม่ลงตัว ต่อไปครับคือเลขอะไรฮะหก หมดยังครับหมดแล้วที่หารได้ทั้งสามจำนวนก็มี อันนี้จำนวนที่หารหก สิบสองแล้วก็ยี่สิบสี่ได้ลงตัวเนี่ยมันมีหลายจำนวนเจอไหมครับมีทั้งหนึ่งมีสองมีสามแล้วก็มีหกแต่ที่เราต้องการคือหอรมอคือจำนวนที่มากที่สุดครับเรามาดูนะครับ จำนวน ที่ มากที่สุด ที่หาร หก สิบสอง และ ยี่สิบสี่ลงตัว คือ เอาละครับเรามาดูครับจำนวนที่มากที่สุดที่หารหก สิบสองและยี่สิบสี่ลงตัวคือนักเรียนมาดูครับ เลขอะไรครับผม เลขอะไรครับ
เลข
เลขหกนั่นเองนะครับมีหนึ่งมีสองมีสามแล้วก็มีหกจำนวนที่มากที่สุดเนี่ยเจอไหมครับตัวที่หารหก สิบสองแล้วก็ยี่สิบสี่ลงตัวมีหนึ่งมีสองมีสามมีหกแต่เขาต้องการจำนวนที่มากที่สุดซึ่งจำนวนที่มากที่สุดก็คือเลขหกนั่นเองเพราะฉะนั้นตอบได้ละ ดังนั้น หอรม ของ นะครับหก สิบสองและ ยี่สิบสี่ ก็คือ หกนั่นเองนะครับตอบได้แล้วครับดังนี้ นะครับเอาละครับผ่านไปสองตัวอย่างแล้วครูก็หวังว่านักเรียนคงมีความเข้าใจมากขึ้นนะครับต่อไปครับตัวอย่างที่สามนะครับก็จะเป็นตัวอย่างสุดท้ายนะครับอันนี้คือใช้วิธีของการหาตัวประกอบ นะครับและต่อไปนะครับเรื่องต่อไปเราจะใช้วิธีที่สองก็คือวิธีการแยกตัวประกอบครับ ตัวอย่างที่สามครับ